หวัดดีร่วมกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคย วันนี้ก็มาดูสำหรับแอปหาเงินมาอัปเดตต่อกันดีกว่านะสำหรับเกม Stronger Worker นะ ถ้าจำชื่อผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะ นี่ก็จะเป็นแอปนี้จะเชื่อมต่อกับแอป Gift นะทุกคนจะเชื่อมต่อแอป Gift นะทุกคนที่ผมใช้ลูกศรชี้อยู่นะฮะจะเป็นกระเป๋าเอาไว้ถอนนั่นเอง ส่วนตัวเกมนะทุกคนเอาไว้เล่นสะสมคะแนนนั่นเองอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปและจะมีนะทุกคนในส่วนของ ตรงนี้มาด้วยนะทุกคนสำหรับ Click Auto มันจำเป็นต้องใช้นะทุกคนสำหรับ Click Auto นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตัวที่เราจะใช้นะทุกคนเดี๋ยวกดมาที่แอป Grief Worker กันดีกว่านะทุกคนสำหรับแอป Grief Grief นะทุกคนต้องออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะสำหรับตัวนี้นะครับสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ด้วยนะทำการกดคลิกไปที่ถอนได้เลยนะก็จะมีแบบนี้ให้สามารถถอนได้ทั้ง PayPal แล้วก็ True Money Wallet เดี๋ยวมาดูที่ แอปนี้กันดีกว่านะทุกคนก็การถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ บาท หรือใช้คะแนนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย คะแนนนั่นเอง ตัวต่อมาใช้คะแนนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย คะแนนหรืออยู่ที่ประมาณ สิบสี่ บาท ตัวต่อมานะฮะใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนหรืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท สูงสุดสำหรับตรงนี้นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนหรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนั่นเอง โอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่เกมนี้ดีหน่อยนะทุกคนเงื่อนไขในการถอนเข้ากระเป๋าตัวเกมตรงนี้ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆอ่ะสังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะ นี่สังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะจะเป็นนะทุกคนสำหรับหมวดการถอนของเรานั่นเอง หรือหมวดงานที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้อาจทำการกดคลิกเข้าไปได้เลย ตรงนี้นะครับสำหรับแอป Review Worker นะทุกคนสังเกตดูตรงนี้ปกติแล้วตัวอื่นนะทุกคนขั้นต่ำที่จะถอนเข้ากระเป๋าเราได้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ใช่ไหมทุกคน หนึ่งพัน เหรียญนะทุกคนเฮ้ย สามพัน เหรียญดิเออนะทุกคนอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ตรงนี้นะครับสังเกตดูใช้แค่ หนึ่งพัน คะแนนเองนะทุกคนตอนนี้เราเล่นมาครึ่งหนึ่งแล้ว ผมเล่นไปเมื่อวานเองทุกคนสังเกตสำหรับใครที่ย้อนไปดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แต่ละคลิปนะเมื่อวานเราได้คะแนนมาไม่เยอะแต่วันนี้เราได้มาประมาณ ห้าร้อย กว่าเหรียญอ่ะทำการกดคลิกที่ไปได้เลยนะสำหรับการเล่นตัวนี้ก็ง่ายมากๆเลยทุกคนสังเกตดู ใช้แอป Click Auto นะทุกคนบางคนใช้เป็นอยู่หรอกนะใช้แค่แอป Click Auto นะทำการคลิกนะทุกคนสำหรับตัวเกมนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ไม่ได้อ่ะทุกคนอ่ะสำหรับตัวเกมอยู่ตรงนี้นะทุกคนอ่ะอาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มความชัดให้นี่ตรงนี้นะสังเกตดูตรงนี้ต้องทำการคลิกให้เต็มหลอดความยากตรงนี้ก็คือเสียเวลาทุกคนเรื่องของเรื่องก็คือเสียเวลาในการคลิกนั่นแหละผมก็เลยใช้แอป Auto นั่นเองสำหรับใครนะทุกคนที่จะทำการเล่นประมาณด่านละ ห้าถึงสิบ นาทีนะทุกคนค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอ่ะเดี๋ยว คลิก auto ไปแล้วกันนะทุกคนเป้าหมายของเราจะคลิกอยู่ที่ หนึ่งพั หกร้อยห้าสิบ ครั้ง โอ้โห ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอยู่นะ นี่เราก็คลิกไปเรื่อยๆ คลิกไปเรื่อยๆ ได้เลยนะ นี่สังเกตดูตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้ ถ้าเต็มหลอดตรงนี้เมื่อไหร่นะ ถ้าเต็มหลอดตรงนี้เมื่อไหร่ เราจะไม่สามารถเล่นได้อีกนะ ทุกคนเราต้องให้ขีดแดงหมดก่อน ถึงจะสามารถเริ่มได้อีกนั่นเองนะ ความยากอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ นี่ อามาดูมาดู นี่หั่นไปเรื่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆเลย ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูถ้าปล่อยให้เต็มขีดอะจะเป็นยังไงนะ สังเกตด้านล่างให้ดีนะ เห็นไหม คุณลุงเขาก็จะนอนนะทุกคน นอนกรนแล้วนะทุกคน ก็คือไม่สามารถทำงานได้อีก จนกว่าขีดสีแดงๆจะหายไปนั่นเอง จนกว่าขีดสีแดงๆจะหายไปนะ อ่ะ ก็จะเริ่มใหม่แบบนี้นั่นเองนะ นี่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ มาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ อ่า นะ ก็คลิก คลิก คลิกไปเรื่อยๆ แบบนี้ สังเกตดูเราเล่นคลิกไปแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ครั้ง สี่ร้อยสิบแปด ครั้งประมาณนี้เลยแหละ เดี๋ยวเราจะคลิกไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือเสียเวลาตรงแค่คลิกเท่านั้นแหละนะทุกคน ส่วนการหาคะแนนครบ หนึ่งพัน เหรียญน่ะ ทุกคนยังถือว่าหาง่ายนะทุกคน ค่อนข้างที่จะหาง่ายมากๆ ถ้าจะหาอยู่ที่ สามพัน คะแนนแล้วค่อยถอนตรงนี้ ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลย ลองไปเล่นดูได้ ลองไปเล่นดูได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราคลิกไปเรื่อยๆนะ อ่า เต็มขีดเราก็กดปิดแบบนี้นะ ถ้าใครมองว่าไม่ค่อยคุ้มตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องเล่นนะทุกคน ผมแค่มาลองรีวิวดูเท่านั้นแหละนะทุกคน ถ้าสามารถถอนได้ผมก็จะถอนออกมานะ ถ้าไม่สามารถถอนออกมาได้ก็จะไม่ถอนออกมานะทุกคน เออ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน ทำการกดคลิกเปิดอีกครั้ง มาลุ้นต่อ มาลุ้นต่อ เฮ้ย นี่ก็ทำการกดคลิกกาออกนะ เฮ้ย โฆษณาเด้งขึ้นมาเฉยเลย หลังจากที่เราเล่นไปสักพักนะ หลังจากที่เราเล่นไปสักพักก็ ผ่านด่านที่หกไปเป็นที่เรียบร้อยก็จะเจอแบบนี้นะ หลังจากที่เราคลิกออโต้ไปประมาณ ห้า นาทีนะ ประมาณ ห้า นาทีแหละ ไม่นานนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราถ้าเปิดแล้วและด่านที่หกเนี่ยเราจะได้เยอะไหมอ่ะ ทำการกดคลิกที่เปิดได้เลยนะ สังเกตดูนะฮะ ถ้าเราทำการกดคลิกที่เปิดก็ต้องทำการดูวิดีโอเกือบทั้งหมดเลยนะ ทุกคนแต่ละด่านนะ ที่เราทำการดูวิดีโอไปนะ อ่ะ ไปดูว่าถ้าหลังเราดูวิดีโอเสร็จมันจะเป็นยังไงนะ อ่า นี่มาดูมาดูมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะ นี่พวกนี้ก็จะเป็นโฆษณาหลอกล่อให้เราเล่นนะแต่ผมก็ไม่เล่นละกันนะทุกคนเสียเวลามากๆเลยนะอ่ะก็มาลองเล่นลองดูแล้วกันมาลองเล่นลองดูนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เจอแบบนี้นะครับทำการกดคลิกกาออกได้เลยอ่ะมาดูว่าจะได้เยอะไหมกดคลิกเปิดนะครับได้บวกเพิ่มอยู่ที่ห้าสิบเหรียญเฮ้ยผมว่าเยอะอยู่นะอ่ะทำการกดคลิกโอเคไปสังเกตดูนะครับเหรียญของเราก็จะบวกเพิ่มขึ้นแต่บวกเพิ่มขึ้นไม่เยอะบวกเพิ่มไปห้าสิบเหรียญนะประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆจะทำการเล่นถึงด่านที่เจ็ดนะจะได้เหรียญอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะครับแล้วก็สะสมให้ครบ หนึ่งพัน เหรียญเพื่อจะทำการสะสมเข้ากระเป๋าของเรานั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวกดออกกันน้องก่อนนะทุกคนกระเป๋าของเราอยู่ไหนอะอ่านี่นี่ในกระเป๋าของเราอยู่ตรงนี้นะเนี่ยกดคลิกไปที่กระเป๋าของเราได้เลยนะสังเกตตรงนี้ยังไม่มีการ reset เกิดขึ้นนะครับยังไม่มีการ reset เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงลอง reset ลองดูนะอ่าเห็นไหมตอนนี้นะครับเหรียญของเราก็บวกเพิ่มเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญแบบนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะหาค่อนข้างที่จะง่ายแหละนะทุกคนและมีเกมเพิ่มขึ้นบวกเพิ่มเป็นสองเกมแล้วนะทุกคนบวกเพิ่มเป็นสองเกมแล้วตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเล่นเพิ่มเติมกันได้เผื่อใครสนใจนะทุกคนลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับแอป Gift นะทุกคนลองไปเล่นดูได้เป็นแอปหาเงินเข้า TrueMoney Wallet มาใหม่นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ